รีวิวครับ เป็นเรือ10 ฟุตนะครับ ลำนี้เป็นของทีมงานเหมือนกันนะครับ เกาะเครื่องตัดหญ้า5แรงนะครับ ก็ถือว่าวิ่งโอเคครับนี่ครับ เกาะเครื่องตัดหญ้า5แรงนะครับ เป็นเรือ10 ฟุตครับ เรือไฟเบอร์10 ฟุตนะครับ เกาะเครื่อง5แรง5แรงเครื่องตัดหญ้านะครับ ไม่ใช่เครื่องเรือนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าเครื่องฮอนด้านะครับ นี่ ก็วิ่งได้โอเคครับ นี่ครับเครื่องตัดหญ้า วิ่งชิววิ่ง ได้สบายครับ ชิวๆ ถือว่าโอเคครับสำหรับคนเดียวนะครับ สำหรับหนึ่งท่าน พอได้เลยครับ งบประมาณไม่สูงครับ เรือรวมเรือ รวมเครื่องแล้วก็ ตกอยู่ประมาณไม่ถึงหมื่นครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ในแม่น้ำมูลครับ ดูหมายสวยๆครับ ก็ถือว่าวิ่งโอเคครับ10 ฟุตนะครับ10 ฟุตใส่เครื่องตัดหญ้านะครับ สวยๆเลยครับ วิ่งได้สบายครับ วันนี้ก็พ่วงมาครับพ่วงมาหนึ่งลำ เป็น8 ฟุตนะครับ ข้างหลังลำนี้เรือพาย เป็น8 ฟุตครับ พ่วงมาครับ วันนี้เอารูมาครับ มา กำลังอยู่ในแม่น้ำครับ ดูหมายครับสวยๆครับ ลำนี้โอเคครับ เอาฝากไว้ด้วยครับ10 ฟุตเครื่องตัดหญ้าครับ